สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี เค สองสี่ สมุนไพรจินดามณี สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเป็นเรื่องค่ะอยู่กับน้องพิมพ์พิมพลัตน์ค่ะ
และผมทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ
ค่ะอาจารย์ต้อนรับยามเย็นนะวันนี้โชคดีอาจารย์มาไม่พาฝนมาด้วยแต่ครึ้มมาเชียว
เดี๋ยวก็ตกครับอีกสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวก็จะ <laughs> ให้จบรายการกลับบ้านกันก่อนนะเพราะว่ารถติดนะคะถ้าตกกันตอนนี้
ให้จบรายการก่อน ท่วมเลยฮะไม่ไม่ใช่ติดธรรมดา
นะ เส้นนี้ท่วมนะแจ้งวัฒนะอาจารย์ชินแล้วสิ
ท่วมเลย เหลืออยู่เลนเดียวอะจากสี่เลน
ท่วมทุกปี
เหลืออยู่เลนเดียว
นะ ปกติขับนี่โล่งนะฝนมาทำไมต้องแบบว่าเออมาท่วมคือ
ปกติก็ติดอยู่แล้ว <laughs> ปกติก็ติดอยู่แล้ว
ติดนิดๆยังไม่เยอะแต่พอเวลาฝนตกนี่ติดตั้งแต่สถานีเลยอาจารย์
ตั้งแต่ปากซอยตั้งแต่ซอย
ติดยาวปากซอยเนี่ยกันไปเชียวนะคะอ่าว่ากันไปในเรื่องฟ้าฝนคงจะห้ามกันไม่ได้นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับวันนี้นะประชาสัมพันธ์ก่อนอยากแจกของ นะอาจารย์เดือนนี้มีของมาแจกเยอะนะคะรางวัลแรกนะสำหรับคนที่ส่ง
อ่ะมีอะไรบ้างฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามากันเยอะๆสำหรับเดือนนี้นะคะก็จะมีจาน นะจาน พี เอส ไอ ชุดแรกเลยนะคะไปหนึ่งชุด ทั้งจานทั้งกล่องนะค่าลงค่าแรงติดตั้งฟรีหมดเลยอันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าก็สูงอยู่
อืม
นะคะรับไปหนึ่งชุดนะรางวัลที่หนึ่งส่วนรางวัลที่สองจะเป็นหนังสือกฎหมาย กฎหมายใครทุกประชาชนของอาจารย์โสพลเพชรสว่างนะคะอันนี้แจกห้ารางวัล นะห้าท่านนะคะห้าท่านสำหรับเล่มเหลืองๆตรงนี้นะคะ
โอ้ได้เยอะนะ
สำหรับรางวัลที่สามก็คนที่ชอบดูดวง นะคะก็จะเป็นหนังสือนะตัวเช็คดวงชะตาปีห้าแปด ของอาจารย์ธนากรนะคะสินแสมังกรแห่งแดนมังกรนะคะนี่ก็แม่น
อื
นะคะเรียกว่าบริษัทใหญ่ๆให้ท่านไปดูให้เลยนะคะส่วนรางวัลสุดท้าย
ม
แย่งชิงกัน นะคุยมาหลายเดือนแล้วไม่ได้เสื้อจะคุยจนกว่าจะได้เสื้อเนี่ยโปรดิวเซอร์ไม่ต้องมายิ้มเลยนะเสื้อจาก Hi Channel นะคะสวยๆสีส้มแบบนี้นะอ่าไม่แคร์ทุกก็สุขแล้วนะคะเอาไปใส่เล่นเย็นๆใจกันอีกหนึ่งตัวนะคะวิธีการนะคะส่งเข้ามากันเยอะๆสำหรับ เอส เอ็ม เอส ค่ะอาจารย์ สี่หกสี่ สองสี่ห้าห้า แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส สี่หกสี่ สองสามศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวระหว่างที่เราจัดรายการไปก็จะมีขึ้นมาให้ตลอดนะคะก็ค่อยๆทยอยส่งกันเข้ามานะใครที่เยอะที่สุดก็รับกันไปนะคะ แต่ว่าใน
ส่งมามาทักทายกันได้นะครับ
มาทักทายคือข้อความอะไรก็ได้ส่งมาเขาจะนับเลยวันนี้เอ่อของคุณส่งมากี่ครั้งนะส่งมาจำนวนเท่าไหร่พอครบสิ้นเดือนปุ๊บ
มาทักทายกัน
นะเราก็ไล่เลยตัดยอดส่งนะคะที่สำคัญเนี่ยอยากได้จานอาจารย์เดี๋ยวให้คนที่บ้านส่งมาให้หน่อยสิแต่ว่าไปติดที่บ้านเรานะ
ตัดตัดยอด ตัดยอดกันไป ที่ที่บ้านส่งมาทุกวันอยู่ฮะ
ใช่ไหม <laughs> แย่งชิงกันอีกแล้ว
แต่ไม่รู้ส่งเวลาไหนนะมันไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร
มันไม่ขึ้นสักที
เราประมวลนะคือทั้งเดือนนะทุกรายการสดของเราเนี่ยส่งเข้ามาได้
อืม อืม
นะคือรายการเป็นเรื่องก็ส่งมาได้รายการอื่นๆส่งได้เช่นเดียวกันรายการก่อนหน้าเราก็ส่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานับยอดรวมทั้งหมดเลยแล้วก็จัดให้นะคะแต่ว่าช่วงแรกของเรานะคะในรายการเป็นเรื่องในช่วงเป็นข่าววันนี้มีหลายข่าวมาฝากอาจารย์เดี๋ยวไปคุยกันในช่วงเป็นข่าวค่ะ
อืม อืม
ค่ะในช่วงเป็นข่าวนะคะก่อนที่จะไปคุยข่าวจากทีมงานนะคะอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนะคะต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานคุยกับอาจารย์วิโรจน์นะในเรื่องของโครงการเยาวชนโครงการเด็กๆนะคะวันนี้คุยกับอาจารย์เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสั้นๆนะคะเป็นโครงการของ
ครับ
วาย ซี เอ็ม สร้างสื่อสร้างสรรค์สังคมนะคะเขาเพิ่งจะจบไปในเฟสที่หนึ่งเจ้าของโครงการนะคะก็คือคุณทูลหิรัญยทรัพย์หรือว่าอับบ๊อบของเรานะคะได้จัดกิจกรรม
โอ้มีภาพประกอบด้วย
อ่านะคะมีกิจกรรมในช่วงที่แบบว่ากำลังจะจบ นะก็รวมน้องๆที่เนี่ยเสื้อส้มๆที่เป็นเด็กๆนะเป็นเยาวชนนะอ่านะคะนี่เป็นเรียกว่ากิจกรรมในช่วงท้าย
อ
นะคะคือืถามว่าน้องๆมาทำรายการสามวันนะในเฟสที่หนึ่งก็คือมาปรับมาเรียนในเรื่องของกระบวนการความคิดนะคะวิทยากรก็เป็นอาจารย์บ๊อบเนี่ยแหละ
ม
<laughs> นะคะเป็นลุงบ๊อบนะคะเอาบ๊อบของพวกเราเนี่ยค่ะพี่บ๊อบเนี่ยค่ะ
คุณพิมพ์รู้ไหมว่าไอ้ไอ้งานหลักสูตรอบรมพวกเนี้ยตอนผมอยู่มหาลัยเนี่ยนะแบบ
อ่า ค่ะ
คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้ากันเพราะแบบ
ทำไมอ่ะ
เหมือนมันมัน มันมันไม่มีเช็คเวลาเรียน
ไม่สนุกหรอ อ๋อ
แต่คุณพิมพ์เชื่อไหมว่าพอจบมาแล้วเนี่ยนักศึกษาหรือว่านักเรียนที่ไปเข้าอบรมกิจกรรมนอกสถานที่พวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไง
ได้ใช้ประโยชน์
คือเอามาใช้ได้จริง
เอามาใช้ประโยชน์ใช่
นะในชีวิตจริงนะคะในขณะเรียนอาจจะดูว่ามันแหมน่าเบื่อไหมแต่ว่าโครงการนี้สนุกมากเลยเพราะว่าวิทยากรรับเชิญอย่างคุณเดวิดนะคะท่านเป็นฝรั่งนะ
อืม
คือเห็นอย่างนี้พูดไทยชัดกว่าคนไทยนะคะคือเด็กๆน้องๆมาอุตาแล้วจะฟังรู้เรื่องไหมท่านพูดไทยนะคะไทยชัดแล้วก็มาสอนในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมตัวว่าไปสมัครงานน้องๆต้องเตรียมอย่างไรไปแบบไหนแล้วเออนะนายจ้างเขาเห็นเขาปิ๊งเขารับคุณนะ
อื ม เนี่ยดีมากเลยนะเพราะเพราะว่ามันมันเป็นแบบ
ดีไหม
เฉพาะกลุ่มไงถ้าเป็นคนข้างนอกอาจจะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรบ้าง้
ค่ะ ไม่รู นะคะที่สำคัญน้องๆซึ่งเป็นเด็กเล็กนะเราจะมีทั้งแบบว่าเด็กโตเด็กเล็กมาเรียนด้วยกันเด็กเล็กเนี่ยโหสนุกมากเลยเพราะว่ากิจกรรมในเรื่องของเวิร์กช็อปเนี่ยเยอะนะคะน้องๆจะได้แบบว่าทักษะในการที่นอกจากคิดเป็นแล้วเนี่ยน้องๆยังรู้จักที่ในการที่นำไปใช้ด้วย
อืม มันสอนวิธีคิดเด็กซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยฮะคุณผู้ชมเพราะว่า
นะ ที่สำคัญมากเลยค่ะ
การจะให้ลูกๆหลานๆของเราเนี่ยคิดเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยมันต้องมีคนเปิดโลกให้เขา
ค่ะ ถูกต้องนะเราไม่ได้ฝังนะเราไม่ได้ฝังในเรื่องของแบบว่าเอ้ยต้องจำต้องอะไรแบบนี้เราสอนให้เด็กคิดเป็น
จะได้เห็นอะไรแปลกใหม่ อืม คุณพิมพ์การคิดเป็นในสมัยนี้ยากมากนะเพราะว่าระบบการศึกษาไทยอ่ะสอนให้ท่องจำไม่ได้สอนให้คิด
อ่า ยากใช่ไหม ค่ะนั่นน่ะสิ
และแต่ว่าจะจะคิดเป็นก็จากไอโครงการลักษณะนี้แหละ
เนี่ยแหละค่ะเราเริ่มแล้วนะอันนี้เป็นครั้งที่สองนะเราค่อยๆเดี๋ยวกรุงเทพเนี่ยห้าสิบเขตห้าสิบสองเขตเนี่ยจะไปให้ครบ นะพยายามอยู่นะอาจารย์
ครั้งหน้ามาอาจจะเต็มก็ได้
อ่านะคะแต่ที่สำคัญนะเมื่อจบไปเฟสที่หนึ่งนะคะเฟสที่สองเนี่ยสิบสามถึงยี่สิบสี่ตุลาคมนะเราจะมีการเรียนสื่อเนี่ยสิบกว่าวัน
โอ้
เรียนวิธีการแล้วนะจะลงลึกนะลงลึกในเรื่องของเรียนสื่อทีวีทำยังไงสื่อวิทยุทำยังไงสิ่งพิมพ์ทำอย่างไร
คุณพิมพ์ตอนผมจบมาผมจะไปเรียนทำสื่อมั่งผมต้องหมดไปหลายหมื่นนะ
อ่า จริงป่ะ
เพื่อไปเรียน
อุ้ย คอร์สนี้เห็นบอก
อันนี้ฟรีนะ
อันนี้เรียนฟรีนะคะอ่า
เฮ้ย ต้องมาแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เรียนฟรีแต่ว่าจำกัดอายุค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าผมไปไม่ได้แล้วไง
อาจารย์เกินแล้วอาจารย์ไปไม่ได้ค่ะลูกหลานไปได้อยู่นะคะน้องๆตั้งแต่อายุสิบสามนะไม่เกินสิบเก้าช่วงน้องๆสักเอามสามมะ
อืม
อ่ามสามมสี่มห้ามหกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมสามเขียนข่าวเป็นตัดต่อวิดีโอเป็นทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นผมว่าได้เปรียบนะ
อ่า ค่ะ อ่ะรีบสมัครกันเข้ามาละกันนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์นะที่อยู่ด้านหน้าจอเลยนะศูนย์ เก้า สองนะอาจารย์สอง เจ็ด แปด แปด สาม ห้า ห้า สมัครกันเข้ามาเดี๋ยวเต็มแล้วจะอดอย่างที่อาจารย์บอกหลายหมื่นนะคะคอร์สนี้เรียนแพงแต่ว่าน้องๆได้เรียนฟรีนะคะะใครที่ดูจากรายการนะคะรีบสมัครกันเข้าไปนะคะบอกว่ามาจากรายการเป็นเรื่อง
แพงนะสัตว์ด้านสื่อเนี่ย
รับรองรีบจองคิวเดี๋ยวเป็นเด็กเส้นให้
จะได้ รัดคิวให้
รัดคิวให้นะคะประมาณนั้นกันเชียวนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันเอาไว้สำหรับโครงการดีๆนะคะ วาย ซี เอ็ม สร้างสื่อสร้างสรรค์สังคมค่ะอาจารย์ ก็ไปต่อในเรื่องของข่าวเราดีกว่านะคะ นะก็อย่าลืมนะอาจารย์ส่งน้องๆไป <laughs> เอาไปข่าวแรกที่นำมาฝากอาจารย์วันนี้นะคะในโลกโซเชียลมาอีกแล้วเด็กหัวทองเป็นยังไงคือเป็นฝรั่งหรือเปล่าหัวทอง
คนไทยก็ได้
คนไทยก็ได้ใช่ไหมไปโกกผมสีทอง
อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัว
<laughs> ปรากฏว่าแหมสร้างสรรค์มากเลยนะคะปรากฏไปเดิน ในร้าน สะดวกซื้ออ่าร้านสะดวกซื้อไม่ต้องบอกละกันนะคะมีอยู่ร้านเดียวเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
<laughs> อันนี้มีมีคลิปประกอบไหม
นะมีคลิปประกอบปรากฏว่าเดินเดินไปไปเห็นลุงท่านหนึ่งสงสัยจะเกิดอาการที่แบบว่าทำไมอะลุงแกเดินไปเดินมานานไปเหรอไปถกกางเกงของลุงอะกลางเซเว่นอะพูดง่ายๆอาจารย์
<laughs> อย่าลืมเซ็นเซอร์นะ
เอา
อย่าลืมเซ็นเซอร์นะ
เอาให้ทันนะ
ทันเซ็นให้ทันนะ
ไม่ทันเดี๋ยวเราต้องวิ่งนะอาจารย์เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปปิดหน้าจอกันเชียวนะอย่าให้เป็นภาพเลยนะอนาจารออกมา
อย่าให้เป็นภาพอนาจารออกมานะ
ไม่ได้นะคะคือน้องเขาก็เดินวนไปอ่ะแล้วคุณคุณลุงท่านนี้เขาก็เดินของเขาอ่ะ คือยังไงเกรียนเหรอน้องขาน้องเกรียนหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เออนะดูจากสีสันของทรงผมนะมีหรือว่าตั้งใจอ่ะอาจารย์จริงไม่ใช่นะน่าจะตั้งใจคือต้องเล่นอะไรบางอย่างเพราะว่าถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
เพื่อนอะถ่ายอยู่เพื่อนอะถ่ายอยู่
อาจารย์ดูพฤติกรรม
ก็กำลังเชียร์อยู่ว่าเฮ้ยกล้าหรือเปล่าวะกล้าหรือเปล่ากล้าไม่กล้ากล้าไม่กล้า
อ่า ยังไงเออกล้าไม่กล้ากล้าไม่กล้ากล้าไม่กล้าเออ
อ่ะกล้าไม่กล้า
เอาดูเด็อ่ะนั่นไงดู
นั่นไง
สิเออดีเป็นด้านหลังนะคะไม่ใช่ด้านหน้าอุ้ยใจหายแวบเลย เออนะเอาเด็กไทยเราเล่นอะไรกัน
อายุเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ดูแล้วน่าจะอายุยังวัยรุ่นอยู่อาจารย์ไม่เท่าไหร่แหละเออ
ถ้าทำกับเพื่อนเล่นๆขำๆเนี่ย
นะ ไม่ถึงยี่สิบห้าดูหน้าแล้วอาจารย์
ถ้าทำขำๆกับเพื่อนเนี่ยอยู่ที่บ้านหรือว่าในที่ปิดเงี้ย
อ่า
เขาอาจจะไม่เอาเรื่องนะ แต่อันเนี้ยทำแล้วเอามาเปิดเผยในโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ เออทำเสร็จถ่ายคลิปแล้วก็เอามามาโพสต์ด้วยดูดิ
อืม
แม่มันจริงๆเลยนะเป็นลูกเป็นเต้านี่จับตีกันเลย
ให้เอามาดูนี่คือจะบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยถ้าเขาไปแจ้งความโดนตำรวจจับนะ
อ่ะ ค่ะคือที่สำคัญคุณลุงท่านรู้ตัวหรือยังว่าดูสิว่าไอ้ขโมยพวกน้องๆพวกนี้
ไม่รู้ <laughs> คุณพิมพ์ก็ไปพูดไปว่าเขาไม่รู้ตัว
เออ มันน่าโมโหคือเราเรา
แกก็ดึงกางเกงทันอยู่นะ
ยังดีว่าแกดึงทันคือมันจังหวะที่แบบว่า
แกรู้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหนังยางแล้วกางเกงมันหลุดนะ
เออ เออนะคะคือยังยังคือแกก็รีบใส่ทันทีแหละ นะแม้แต่คุณลุงขาก็
อ้าวแกก็ต้องรู้ตัวบ้างแหละ <laughs> อยู่มันโล่งไปนะ
นะคือตอนนี้ใครออกจากบ้านไปนะคะกางเกงที่เป็นยางยืดเฉยๆเนี่ยอย่าไปใส่นะ ไม่งั้นจะโดนแบบว่าน้องๆที่แบบว่านึกสนุกอะนะนึกสนุกกันแล้วก็คือมันมีหลายเรื่องราวนะในร้านสะดวกซื้อแบบนี้อาจารย์
มันมีตั้งแต่เอาเอาเอาปากไปลองใน
อะไรนะ เอาไปไปดูดน้ำอัดลมไป
<laughs> น้ำอัดลม
ใช่ไหมของเขามีขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปแบบว่าเหมือนในหนังอะนะวนวนอยู่ในในเซเว่นนะพูดง่ายๆอะเอ่ยจะหน่อยละกันเพราะว่าเหตุเกิดที่นี่เยอะมาก
อืม
อ่ะอาจารย์กฎหมายว่าอย่างไรไปถามอาจารย์ดีกว่า
อย่าไปทำไอ้อย่างเงี้ยเพราะว่านี่ถ้าลุงแกเอาเรื่องนะ
ค่ะ
ติดคุกนะ
ค่ะ อ
อนาจารเลยนะเนี่ยกลางที่สาธารณะนะ
ืม อันนี้ถือว่าเป็นการกระทำอนาจารต่อผู้อื่น
อยู่ๆผมถ้าผมเปลี่ยนใหม่เป็นผู้หญิงอะ
อ่ะ โอ้โหอาจารย์
ถ้าผมเปลี่ยนใหม่ไปจากผู้ชายเป็นผู้หญิงอะ
ค่ะ
อ่ะจะมองแบบไหนออกมา
โอ้
เห็นหรือยังถึงความหนักในการทำความผิด
อ่ะ คือบังเอิญว่าเป็นคุณลุงแล้วเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็อาจจะดูว่าเอ๊ะยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิง
จริงจริงจริงๆผู้ชายก็เท่าไหร่เหมือนกันครับ
เท่าไหร่นะ
ก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันเท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> ก็ต้องปิดเอาไว้ใช่ไหม
เออนะคะอาจารย์ของสงวนน่ะคือ
นี่ถ้าแกโกรธนะแกไปแจ้ง
นี่ลงมาหมดเลยนะคือแสดงว่าดึงทั้งแบบว่ากางเกงนอกกางเกงในหรือเปล่า
ไม่รู้ผมไม่เห็นมีเสื้อบังอยู่ <laughs> ผมไม่เห็นมีเสื้อบังอยู่
อ่าคุณลุงคะถ้าดูรายการเราอยู่นะจริงๆมีคลิปแบบนี้ออกไปคุณลุงสามารถที่จะไป
แจ้งความได้
แจ้งความได้ในทางกฎหมายนะคะแต่ว่า
โอ้โหเห็นหน้าชัดแบบนี้เนี่ย น้องหนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะครับ
เนาะแต่ที่สำคัญนะถ้ากลัวถูกดำเนินคดีรีบไปหาคุณลุงแล้วไปขอโทษท่านซะ
ใช่
แล้วก็อย่าทำอีกนะคะแหมจริงๆเลยเออนะอ่ะพอแล้วพอแล้วคลิปอ่ะ เปิดเยอะไปละโอ้นะเห็นหน้าเห็นตากันเต็มๆกันเชียวนะคะอ่ะนะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าในเรื่องของกฎหมายก็ผิดกะ
<laughs> อย่าไปทำ อย่าไปทำ ถ้าเขาเอาเรื่องแล้วไม่เขาไม่ยอมจบขึ้นมานี่น้องเสียอนาคตเลยนะ
นะคะอาจารย์ ติดคุกไหมอาจารย์
ปั๊มลายนิ้วมือนะคุณเออ
อ๋อปั๊มเลยใช่ไหมเสียประวัติเสียอาจารย์
เสียประวัตินะ
อ่านะก็ระวัง
แต่ศาลจะลงโทษเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ไง แต่ประวัติน้องเวลาไปพิมพ์
ค่ะ
เอ้ย ไอ้นี่มาสมัครงานเขาไปค้นปุ๊บ
อ่า
ไอ้นี่ใครดึงกางเกงคนแก่
โอ้แล้วก็คือที่
<laughs> เขาจะรับไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คือที่สำคัญหน้าตาชัดมากด้วยไงอาจารย์
ผมว่าเขาตั้งใจถ่าย
ไม่เอานะคือจริงๆจะบอกว่าคือเดี๋ยวนี้ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมือถือของเราเนี่ยมันถ่ายคลิปแล้วมันก็เอาไปโพสต์ได้ทันทีไงอาจารย์
มันสารพัดประโยชน์ไหม
เนาะมัน
<laughs> แต่แต่ผมบอกก่อนนะ
เออสร้างหลักฐานมัดตัวเองก็ได้ไง
ไอไอคลิปตัวเนี้ยคนโพสต์เนี่ยไม่ผิดฐานเรื่องของนำเข้าสื่อลามกอนาจารนะ
ผิดไหม
ไม่ผิด
เอาทำไมอาจารย์
เพราะมันไม่เห็นไงมันไม่เห็น point สำคัญที่จะทำให้ผิด
อ๋ออันนี้อาจารย์ถือว่ายังยังถือว่าไม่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 ผิดหลัก
ไม่ผิดไม่ผิดหลักก็โพสต์ลงได้คือขำๆโพสต์ลงได้แต่ทีเนี้ยไอความเสียหายที่ลุงเขาอับอายเนี่ยเขาก็อาจจะมาฟ้องคนโพสต์คลิปได้
อืมนะคะ อ่า เมื่อกี้ก็เห็นหน้าคุณลุงเหมือนกันนะ
เห็นสิ
เห็นด้วยนะนะคะเห็นคนกระทำเห็นหน้าคุณลุงเหมือนกัน
เห็น เพียงแค่ไม่ผิดในเรื่องของคดีอาญาซึ่งจะติดคุกเท่านั้นเอง
ค่ะนะถ้าเป็นด้านหน้านี้อาจจะหนักกว่านี้
ด้านหน้านี้เราคงจะโดนรวบกันไปทั้งทั้งสถานี
นะคะ
<laughs> ถ้ามาออก
ด้านหน้าเราก็ต้องเบลอร์กันเบลอร์กันสุดฤทธิ์เหมือนกันนะเอาไม่เป็นไรนะคะเตือนเอาไว้ว่าอย่าทำละกันเอาไปดูข่าวที่สองกันดีกว่าค่ะอาจารย์ ข่าวนี้เรียกว่าหลายๆคนต้องรู้จักนะพี่เสกโลโซของเรานี่เอง
ผมเห็นตั้งแต่เมื่อคืนละ
อาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะเล่าให้ฟังสิเป็นยังไงเคสนี้
โอ้ยผม ผมตาม follow พี่เสกมาตลอดเลยว่าพี่เข้าใจสั่งมา
ค่ะ อ่า
จากไหนบ้าง
จริงๆแบบว่าคือเพลงแกดังทุกเพลงนะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยก็ดังนะโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวเนี่ยก็มีเรียกว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่มีการ
ดัง มีมีมี
มีปัญหากันอยู่อ่ะพูดง่ายๆค่ะ
มีตั้งแต่ปัญหาสารเสพติดตั้งมาจนถึงปัญหาเรื่องของครอบครัวแต่พอดีพี่เสกเขาเป็นดาราดังเป็นนักร้องดัง
ค่ะ ค่ะเป็นนักร้องดังนะคะ
คนก็เลยให้ความสนใจ
คือจริงๆแล้วถ้ามองว่าถ้าไม่ใช่พี่เสกเนี่ยเคส บ้านอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนกัน
คงไม่มีใครอยากดูอะนะ
อืมนะแต่ว่าบังเอิญเป็นพี่เสกที่บอกนะคะก็คือจากเนี่ยล่าสุดเลยเมื่อวานนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่มีข่าวที่อาจารย์บอกเมื่อคืนตามพี่เสกอยู่ทำกดไลค์อยู่ใช่ไหม
ตามกดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์อยู่ใช่ไหมคือภาพนี้คือคุณการวิภากรนะเป็นภรรยาของพี่เสกซึ่งบอกว่าพยายามที่จะมาเอ่อมาเอาของที่บ้าน นะคะคนที่อยู่ด้านในคือพี่เสกใช่ไหมอาจารย์อาจารย์อธิบายซิแล้วก็คนที่ปีนรั้วบ้านเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่คุณการหรือเปล่า
ไม่แน่ใจน่าแต่น่าจะใช่อ่ะเพราะว่าเนี่ยเนี่ยแล้วคุณเสกก็มาไล่ไม่ให้ปีนเนี่ย
นะ อ่าอ่านี่ก็ลงมานะภาพนี้ชัดหน่อยว่าเป็นพี่เสกนะคะดูสิอ่ะแล้วก็มีคือมีคนที่ถ่ายรถเอ่อถ่ายคลิปเนี้ยอยู่ในรถเป็นเพื่อนของคุณการเนี่ยแหละ
อ่าอ่าเดี๋ยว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  จริงๆผมว่าคนถ่ายคลิปพยายามจะจะจะสร้างสถานการณ์ให้พี่เสกเขาโมโหมากกว่า
เออ คือพี่เสกเขาก็เห็นนะมีคนถ่ายยิ่งพอเห็นมีคนถ่ายเขายิ่งโมโหไงอาจารย์
ก็ เดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูตอนจบ
เออ
<laughs> ตอนตอนจบมีอะไรดีๆด้วย
นะคะคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าภรรยาพยายามจะจะไปเอาของในบ้านพาลูกไปด้วย
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าคือไม่รู้ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงอย่างที่เป็นข่าวก็มีมีเรื่องมาก่อนหน้านี้ด้วยแหละ นะคะ
แต่จริงๆเขาก็ทะเลาะกันอยู่ทุกปีนะ ผมก็แบบ
อันนี้ประจำปี
เดี๋ยวเขา เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ไปดีกันมา
นั่นน่ะสิคือก่อนหน้านี้เห็นภาพที่แบบว่าคืนดีกันเราก็บอกเออก็โอเคนะครอบครัวกลับมา
เขาทะเลาะกันบ่อยนะ เขาทะเลาะกันบ่อยนะคุณพิมพ์
ใช่ไหมคะแต่ว่า
แต่เขาก็เขาก็อยู่ด้วยกัน
แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะก็เป็นข่าวไงแล้วก็อย่างบอกว่าแฟนพี่เสกเองเนี่ยนะที่เป็นแฟนเพลงเนี่ยก็ตามอยู่นะคะว่าเวลาพี่เสกมีแต่ว่าอุ้ยล่าสุดนี้เมื่อกี้
อ่าวิ่งมาวิ่งมาหาคนถ่ายคลิปแล้วอ้าวอ้าวเอาหนีแล้วคนถ่ายคลิปหนีแล้ว
อ่าอ่า วิ่งหนีแล้วใช่ไหมคะอ่าจบที่ตรงเมื่อกี้แต่ว่าก่อนที่หน้าออกมารู้สึกว่าจะมีการ ทำร้ายหรือเปล่าอาจารย์
เหมือนจะตบไปที่หน้าของ
ตบที่หน้าของภรรยานะ
ภรรยาหนึ่งครั้ง
นั่นน่ะสิ อันนี้กลายเป็นว่าถ้าในแง่ของกฎหมายมองแล้วเนี่ยทำร้ายร่างกายหรือเปล่าอาจารย์
ผมมองว่ามันทำร้ายร่างกายอ่ะใช่
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องผัวเมีย
อืม อ๋อนะ
มันเป็นเรื่องผัวเมีย
แต่ว่าดูสิมันคือมันภาพ คือถ้ามองว่าพี่เสกเนี่ยเขาเป็นคนของสังคมประชาชนน่ะนะ
ประชาชนแหละ
แล้วก็มีภาพแบบนี้คือคนที่แอบถ่ายเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเรามองอีกมุมนึง ตั้งใจที่จะยั่วบันดาลโทสะให้ให้ทำพี่เสกซึ่งแกก็ใจร้อนอ่ะจริงๆอ่ะ
อ๋อพี่เสกเข้าใจร้อนอยู่แล้วครับ
อยู่แล้วอ่ะนะคะ ยิ่งยิ่งไปยั่วบันดาลโทสะแกให้แกแบบว่าเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่า เพื่อจะได้มีคลิปภาพอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาลงไงในโลกโซเชียลแบบนี้อ่ะ
แต่ผมผมดูคนคนก็มีทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งทั้ง
อืม
ทั้งว่าทั้งตำหนิทั้งชมก็มีนะ
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้คนก็ยังมองว่าคือแกก็ไม่ได้แบบไปทำแรงมากไง
อืมนะคะโมโหไงอาจารย์
เหมือนเหมือนจะวิ่งมาหาคนถ่ายคลิปมากกว่า
แต่ว่าก่อนจะออกมาก็แหมมีนิดนึงนะภรรยาตัวเองอาจจะโมโหไงคือคือต้องมีคำพูดอะไรที่มันมันบันดาลโทสะไหมอาจารย์ ถึงได้กระทำแบบนั้นได้อะเอาจริงๆเหอะ
เออ ผมว่าเขาคงคุยกันแค่เรื่องว่าให้เข้าบ้านไม่เข้าบ้านนี่แหละ <laughs> แล้ววันนี้พาเพื่อนมาอาจจะโมโหกัน
เนาะ
แต่จริงๆประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญนะคุณพิมพ์
นะ ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
เวลาเรามีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวเนี่ยจริงๆเรามีกฎหมายดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่นะ
ค่ะ อ่าเป็นยังไงคะอาจารย์นี่มาแล้วเปิดประตู
พรบความรุนแรงภายในครอบครัว
ค่ะ
สองห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
ถ้า เอ่อไม่ไม่ใช่เคสเนี้ยนะ
อืมไม่ไม่ใช่เคสนี้นะคะ
เป็นเคสทั่วๆไป
อืม
มีสามีภรรยาทำร้ายร่างกายกัน แล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะ
มันอาจจะเจ็บหนักหรือไม่ยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
คือภรรยาหรือสามีที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยไปแจ้งความได้
ส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะเป็นภรรยาฮะ
นะคะก็ดูว่าใครตัวใหญ่กว่ากันแล้วกัน
ส่วนใหญ่เป็นภรรยา
<laughs> นะ ก็ไปสามารถไปแจ้งความได้ว่าสามีตัวเองเนี่ยทำร้าย
ใช่ อืม
จริง ๆ คือมีมากกว่านั้นอีกในกรณี
คือเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีกฎหมายพรบความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ
สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย
ค่ะอาจารย์
เวลาภรรยาไปแจ้งความตำรวจมักจะไม่ดำเนินการให้
เพราะว่า
เพราะว่าเขาจะบอกว่าเป็นเรื่องผัวเมีย
อ่านะไปเคลียร์กันเอง
ไปเคลียร์กันเอาเอง
คือเขาจะบอกว่าพอทะเลาะกันเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณดีกันนะ ก็นอนคุยกัน เดี๋ยวมันก็หาย อย่างนั้นเขาตำรวจก็เลยไม่อยากยุ่ง
คุณกับคุณ เออ นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ ชัดง่ายดี
ใช่ไหมคือเวลาทะเลาะกันเนี่ยมานั่งทะเลาะ แต่เวลานอนกันเนี่ยมันไม่ทะเลาะแล้วไง
มันไม่ทะเลาะไง
เออมันก็ดีกันแล้ว
วันแต่วันต่อมาผู้หญิงอาจจะโดนซ้อมต่อ
นั่นน่ะสิ แต่แต่ว่ามีเยอะนะอาจารย์จริงๆคือเราพบเห็นแบบนี้เคสแบบนี้เยอะมาก
แล้วทีนี้ทำยังไง มีเยอะมีเยอะ
แล้วก็ผู้หญิงก็ทนนะ ต้องบอกว่าเพศหญิงเนี่ยเป็นรักนะ
รักไหมรักไหม <laughs> รักก็ต้องทน
คือรักมันก็รักนะ เจ็บก็เจ็บนะ โกรธก็โกรธโมโหก็โมโห แต่ว่า มันรักอะอาจารย์
รักก็ต้องทนต่อไป
เออ นั่นน่ะสิจะทำไง
แต่ถ้าไม่ทนเนี่ย พรบความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
สามารถให้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของ เอ่อกระทรวงพัฒนาความมั่นคงและสังคมของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
บุกเข้าไปในบ้านได้เลย
ค่ะ อ๋อ บุกเข้าบ้านได้เลยเหรออาจารย์
บุกเข้าไปในบ้านเพื่อดูว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากลูก จากแม่หรือจากสามีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นยังไง และสั่งให้เยียวยาได้เดี๋ยวนั้นเลย
คือนะเกิดเหตุการณ์สมมุตินะกำลังทะเลาะกันอยู่ตีกันอาละวาดปาข้าวของในวงในบ้านปุ๊บเนี่ยภรรยาถ้ามีจังหวะหนีออกมาได้เนี่ยมาแจ้งความได้เลยแล้ว
หรือหรือเห็นหรือเพื่อนบ้านเห็นเพื่อนบ้านเห็นสามีภรรยาทะเลาะกันแล้วเมียโดนซ้อมโดนโอ้โหหนักมากเลือดออก
หรือเปล่า อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วนอนกองอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
เพื่อนบ้านไปแจ้งให้ตำรวจสามารถเข้าไปได้เลยนะ
คือถ้าเสียงดังแบบว่าอึกทึกออกมาเพื่อนบ้านคือถ้าเวลาบ้านปิดเนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่เสียงอาจจะออกมานะคะถ้าส่องกล้องอาจจะไม่เห็นว่าเอ๊ะคือถ้าเขาไม่ได้เปิดม่านไว้นะอาจารย์เราก็ไม่มองทะลุข้างในแต่ว่าสามารถที่จะแบบว่า
อืม ใช่ อืม <laughs>
รู้นะว่าเออบ้านนี้ทะเลาะกันผิดปกติคุณอาจจะเป็นพลเมืองดีได้
ใช่เพราะว่า พรบตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคุณพิมพ์มันช่วยในเรื่องของเด็กที่โดนกระทำด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเพื่อนบ้าน
ผู้หญิงเด็ก
ผู้หญิงผู้ชายที่เป็นลูกโดนพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงทำความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์
เพื่อนบ้านแจ้งความได้
อืม
คือปกติแจ้งไม่ได้ไง
ปกติคือเป็นเรื่องของเขาครอบครัวเขาแจ้งไม่ได้แต่ตอนนี้
เออเออ ตอนนี้คือแจ้งได้แล้วให้ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปได้เลย
แจ้งได้แล้ว ค่ะ
โดยไม่ต้องขอหมายศาล
อ๋อไม่ต้องรอหมายศาลด้วย
ไม่ต้องรอหมายศาลกฎหมายให้อำนาจทำได้เลย
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ในถ้าเป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครดูรายการนี้ถือว่าโชคดีมาก
อ่า นะคะคือไม่ผิดนะ
ถ้าโดน ถ้าโดนซ้อมอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ถ้าโดนซ้อมอยู่ให้กลั้นใจแล้วไปสถานีตำรวจ
ค่ะ
ไปบอกว่ามาขอแจ้งความดำเนินคดี
ที่สำคัญคุณอาจจะต้องไปทำความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านไว้ดีหน่อยนะคุณแม่บ้านเนี่ยมีปัญหาเขาจะได้แบบว่าเออช่วยกันเพราะเดี๋ยวนี้คนเราแหมอยู่ใกล้กันแต่ว่าบางทีรู้สึกว่าห่างเหินไม่เหมือนต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่เขาจะคอยสอดส่องดูแลกันให้แต่กรุงเทพจะไม่ค่อยมีนะจ๊ะ
มีปัญหาอะไรเขาจะได้ไปแจ้งให้ อืม หรือไม่ต่างจังหวัดก็คือปล่อยให้ตีกันไปเลย
ยืนเชียร์ด้วย
<laughs> ยืนเชียร์ด้วย <laughs>
ไม่ใช่อย่างนั้นเกิดขึ้นสำหรับเด็กๆมากกว่ามาน้องๆวัยรุ่นเนี่ยพวกยืนเชียร์
โอ้
นะ
ถ้าเป็นเด็กทะเลาะกันนี่ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อืม เดี๋ยวมาคุยกันเด็กทะเลาะกันเป็นยังไงแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกัน